ค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ มาพบกับอ่าเหล่าซือนะคะเหล่าซือเฟิร์นเหล่าซือเฟิร์นชื่อเหล่าซือ หวังหยุนชื่อนะคะอ่ะอ่านพร้อมกันนะคะ หวังหยุนชื่อนะคะ หวังหยุนชื่อนะคะ ชื่อของเหล่าซือเอง หรือว่าเรียกสั้นๆที่ว่าเหล่าซือเฟิร์นนั่นเองค่ะ เหล่าซือใบเฟิร์นนะคะ เหล่าซือใบเฟิร์นจบจากมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะคะ ค่ะ หวงไทโฮ่ต้าเฉ นะคะหวงไทโฮ่ต้าเฉนะคะ ยินดีที่ได้รู้จัก นะคะ认识你很高兴นะคะ认识你很高兴นะคะอ่ะ วันนี้เหล่าซือจะมาสอนการทักทายกันก่อนเนาะก่อนที่จะเริ่มเรียนกันนะคะ มาเดี๋ยวดูเราดูซิว่าการทักทาย ภาษาจีนพูดว่าอะไรกันนะคะอ่ะภาษาจีนพูดว่าอะไรนะคะอ่ะมาดูกันพร้อมกันเลย ก่อนที่อื่นเราจะมาดู Google Classroom ก่อนนะคะ Google Classroom เราซื้อจะทำใน Google Classroom แต่ละหน่วยไว้ให้ และก็ให้ผู้เรียนได้ไปทำแบบทดสอบกันนะคะ จะมีแบบทดสอบให้ทำ เพื่อจะได้วัดผลว่าผลที่ตัวเองได้รับนั้นคือได้ประสิทธิภาพหรือไม่นะคะ ได้คะแนนเท่าไหร่กันนะคะ ความเข้าใจในบทเรียนนี้เข้าใจหรือเปล่านะคะอ่าแล้วซื้อก็จะทำ Google Classroom กันก่อนเนาะ และก็ต่อไปคือโปรแกรม Zoom นะคะอ่าโปรแกรม Zoom มีไว้คือเวลาเราเรียนที่บ้านหรือว่าอยู่สถานที่ต่างๆ เราสามารถดูจากอ่า Zoom ได้ด้วย แต่เราซื้อก็จะมีรหัสให้เนาะให้เข้าไปเนาะ Zoom แล้วก็สั่งงานในนี้ได้เลยนะคะอ่ะ ต่อไปช่วงของ ไลน์ อ่ะ ไลน์ ไอ ดี เราจะทำเกี่ยวกับทบทวนแบบนี้ เราซื้อจะลงคลิปแต่ละบทมาให้ อย่างบทแรกคือเรื่อง你好ใช่ไหมคะ你好เราซื้อก็จะเอาลงในไลน์กลุ่มของเรานะคะ มี ไลน์ ไอ ดี ให้นะคะ เฟิร์น ศูนย์หนึ่งห้า เนาะ แล้วก็กลุ่มเราซื้อจะดึงกลุ่มให้นะคะเราซื้อเฟิร์นจะดึงกลุ่มไปให้ ชื่อว่าภาษาจีนเพื่อการสื่อสารรุ่นหนึ่งนะคะ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะนะคะ อ่ะทีนี้เราอ่ะเรา คิว อาร์ code เรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะเราก็จะมาดูเข้าสู่ระบบเรื่องที่หนึ่งเลยตี้อีเคอร์ตี้อีเคอร์อ่านตามพ่อเราซื้อกันนะคะตี้อีเคอร์อ่ะตี้อีเคอร์คือคำว่า你好你好อ่ะ你好你好ก็คือสวัสดีครับ สวัสดีค่ะอ่าสวัสดีครับ สวัสดีค่ะอ่าลองดูซิเข้าเข้าสู่ระบบอ่า อ่ะมีปีกปุ่มเข้าด้วยนะคะ มีปุ่มเข้าสู่เมนูหลัก จริงๆเป็นโปรแกรมนะคะ เราสามารถพิมพ์ชื่อได้ว่าอ่ะเราซื้อชื่อหวังหยุนชื่อใช่ไหมคะ หวังหยุน ชื่ออ่ะหวังหยุนชื่อ หวังหยุนชื่ออ่าหวังหยุนชื่อนะคะ อ่าเหล่าซรือเข้าไปตรงนี้แล้วอ่าหวังหยุนชื่อนี่ชื่อของเหล่าซือเหล่าซือก็คลิกปุ่มเข้าสู่เมนูหลักเข้าไป แต่ในเมนูหลักจริงๆมันจะมีของอ่าหมวดการเรียนรู้หนึ่งอาแล้วก็แบบทดสอบก่อนเรียนและแบบทดสอบหลังเรียนแล้วก็ความรู้เพิ่มเติมนะคะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดู อ่ากันเลยกันนะคะอ่ะดูถัดไปก่อนเนาะอ่ะบทที่หนึ่งเราเรียนเรื่องเกี่ยวกับ你好你好你好แปลว่าอะไรนะคะสวัสดีครับสวัสดีค่ะอ่าสวัสดีครับสวัสดีค่ะเป็นการทักทายเนาะเบื้องต้น นะคะบทที่สองเราจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับการถามประเทศเนาะประเทศนี้ชื่อนากัวเหรินอะไรเงี้ยค่ะอ่าเดี๋ยวเราเข้าไปเรียนเจาะลึกอีกทีหนึ่งเนาะเรามาการทักทายกันก่อนดีกว่าเนาะคะ อ่าเริ่มนะคะ อ่าการทักทายดูนะคะการทักทายดูประโยคแรกนี่ อ่ะ你叫什么名字อ่าอ่านตามห้องเราซื้อเนาะ你叫什么名字อ่า你叫什么名字อ่ะ你叫什么名字คุณชื่ออะไร你ก็คือใครคะ你ก็คือคุณใช่ไหมคะเจียวเจียวตัวนี้แปลว่าเรียกหรือชื่อเนาะเฉินเมอก็คืออะไรคะอะไรใช่ไหมลูกอ่าอะไรมิงจือมิงจือก็คืออะไรคะมิงจือก็คือมันเป็นว่าชื่ออ่ะชื่ออะไรอ่ะแล้วบีจะตอบว่าอะไรเอ่ยอ่านี่เราซื้อชอบนี่ ใครดูบ้างเนี่ย อ่ะฉันใช่อ่ะไม่ใช่ละ อ่ะตอบว่าบีตอบว่าอะไรคะวอเจียวอ่ะเราซื้อชื่ออะไรคะ วอเจียวหวังหยุนชื่ออ้าวแล้วแต่นักศึกษานักเรียนนะคะว่าจะ อ่าชื่ออะไรวอเจียวชื่อเล่นตัวเองได้นะคะอ่าวอเจียวอ่า ต่อไปนะคะอ่ะดูแบบทดสอบกันก่อนดีกว่าไปทดสอบดูนะ你叫什么名字你叫什么名字อ่ะ你ก็คือคุณใช่ไหมคะเจียวแปลว่าชื่อใช่ไหมคะชื่อใช่ไหมไม่ใช่เจียวแปลว่าอะไรคะเรียกหรือชื่อใช่ไหมอ่าเรียก อ่าชื่อชื่อชื่ออะไรอ่ะ你叫什么名字อ่ะ B ตอบว่าอะไรคะเนี่ย A ตอบ A หรือ B คะ อ่าตอบข้อ A อ่าวอใช่ไหมคะเขาถามเธอใช่ไหมอ่าเราก็ต้องตอบตัวเองว่าวอวอเจียวเหล่าซือเฟินวอเจียวอะไรอ่าชื่อตามนักเรียนเลยนะคะข้อ B ใช่ไหมใช่ทาไหม ไม่ใช่อ่าดูดีๆนะทาตัวนี้เป็นผู้หญิงและก็มีทาตัวผู้ชายคือตัวไหนหรือเปล่าอ่าตัวคำว่าเหรินใช่ไหมคะอ่าตัวคำว่าเหรินทาเจียวเหล่าซือเฟินใช่ไหมเขาถามว่าหนีเจียวเขาถามว่าคุณใช่ไหมคะต้องตอบว่าตัวเองว่า我我叫เหล่าซือเฟินอ่า我叫เหล่าซือเฟินเหมือนห่าวนะคะอ่ะอันนี้แบบทดสอบก่อนเรียนก่อนเนาะ อ่ะเรามาดูคำศัพท์กันเขาว่าอะไรคะ你好你好你你แปลว่าคุณใช่ไหม好แปลว่าอะไรเอ่ย好ว่าสบายดีอ่าสบายดี你好吗เนี่ย你好吗แปลว่าเธอสบายดีไหมอ่า你好吗你好吗อ่าเธอสบายดีไหมนะคะอ่ะ มาดูคำศัพท์คำว่า你你อ่ะทางเราซื้อเนาะ跟老师说一遍你你คุณเธออ่า很好อ่ะคุณเธออ่า ต่อไปคำว่าอะไรเอ่ยคำว่าหาวอ่าหาวหาวตัวเนี้ยหาวตัวนี้แปลว่าดีใช่ไหมคะถ้าเราเอาใช้คำว่าดีมากเราพูดคำว่า很好很好很好อ่ะ很好แปลว่า ดีมากอ่า你你好吗มันสบายดีไหมก็บอก我很好我很好ฉันสบายดีมากอ่าดูตัวต่อไปนะคะคำว่า เจี้ยวเจี้ยวตัวนี้แปลว่าเรียกชื่อมีชื่อว่าอ่าเจี้ยวตัวนี้นะคะมีชื่อว่าอะไรอ่ะ วออะไรคะวอเจี้ยวอย่างเงี้ย你叫什么名字我叫อะไรคะ อ่าหวังหยุนชื่ออันนี้คือชื่อของเหล่าซือเฟิร์นเนาะอ่าค่ะ เจียวอะไรอะไรต่อไปอ่ะคำศัพท์ต่อไปคำว่าวอ วออ่ะวอวอคือฉันอ่ะว่าอะไรอีกฉันรักเธอล่ะ我爱你อ่ะ我爱你ใช่ไหมคะ我爱你ก็คือฉันรักเธออ่ะแล้วก็บอกว่าฉันก็รักเธอล่ะ我也爱你我也爱你อ่ะฉันก็รักเธอเหมือนกันอ่า อ่าโอเคนะคะ อ่ะทาตัวนี้ที่เราซื้อบอกว่าทาของผู้ชายอ่ะทาของผู้ชายตัวนี้นะคะเห็นไหมคะทาของผู้ชายตัวนี้จะมีคำว่าอะไรคะมีคำว่าคนอยู่ข้างหน้าใช่ไหมอ่ะแต่ทาของผู้หญิงก็คือเหมือนใครคะเหมือนเป็นมีชุดกระโปรงอยู่ข้างนี้ผู้หญิงใส่ชุดกระโปรงใช่ไหมคะอ่ะเขาก็เลยแทนตัวข้างหน้าว่าเป็นผู้หญิงแต่อันนี้ของเป็นผู้ชายเขาก็เลยเป็นผู้ชายเขาจะยืนตรงๆไงอ่าผู้ชายเขาจะยืนตรงๆใช่ไหมคะอ่ะเขาก็เลยเปรียบเทียบทาตัวเนี้ยคือเขาผู้ชายอ่ะ ดูต่อไปนะคะนี่คือไงอ่ะผู้หญิงใส่กระโปรงคือเขาผู้หญิงทาเหมือนกันค่ะทาทาชื่ออะไรเอ่ยเนี่ย เออหืนหาวใช่ไหมคะอ่าทาเพียวเลี่ยงไหมคะเพียวเลี่ยงเพียวเลี่ยงว่าสวยลูกค่ะเพียวเลี่ยงเพียวเลี่ยงว่าสวยเนาะ อ่ะดูตัวต่อไปอ่ะคำว่า เฉินเมออ่าเฉินเมอเฉินเมออะไรเฉินเมออะไรอ่าเฉินเมอตัวนี้ว่าอะไรคะอะไรอ่าเฉินเมอตัวต่อไปคำว่าหมิงจือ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 แปลว่าชื่ออ่าชื่อ你叫什么名字我叫อะไรใช่ไหมคะอ่า ต่อไป อ่ะดูเป็นประโยค ถามตอบดูนะคะ อ่าดูดูคนนี้นะคะอ่ะดูคนนี้คะอ่ะ หนานเชิงผู้ชายเขาจะบอกว่าคะ你好你好ผู้หญิงตอบว่าอะไรคะ你好你好อ่าแล้วผู้ชายตอบว่า你叫什么名字你叫什么名字อ่าผู้หญิงตอบว่าอะไรคะ我叫玛丽我叫玛丽你呢อ่า你呢แล้วเธอล่ะแล้วคุณล่ะอ่าแล้วเธอล่ะแล้วคุณล่ะแล้วผู้ชายตอบว่าอะไรคะ我叫田芳อ่า我叫田芳อ่า很好 อ่ะดูดูไวยากรณ์นะคะอ่าแหล่งเรียนรู้เพิ่มเติมว่าคำว่าอะไรคะคำว่าเนเนเนี่ย你呢你呢เนี่ยมีความหมายความว่าละใช่ไหมคะละแล้วเธอล่ะ你呢แล้วเธอล่ะเนี่ยเห็นไหมคะ อ่ะอย่างประโยคเช่นว่า我的书呢我的书呢อ่ะหนังสือของฉันล่ะอ่าหนังสือของฉันล่ะอยู่ไหนเนี่ย อ่าสถานที่เนาะเป็นสถานที่เนาะ我的书在哪我的书在哪หนังสือของฉันอยู่ที่ไหน我ก็คือฉันใช่ไหมคะ的书ก็คือหนังสือ的แปลว่าของของชิ้นหนึ่งเนาะชูก็คืออะไรคะชูคือหนังสือใช่ไหมใจก็คือที่ไหนนะใจหนาใจนะใจหนาอยู่ที่ไหนอย่างเงี้ยค่ะอ่ะ ถ้าเป็น ภาษาไทยก็คือหนังสือของฉันจะ เขียนภาษาไทยมาก่อนใช่ไหมแต่ภาษาจีนจะอ่านกลับมาจากด้านหลังมาไปข้างหน้าก็เป็น我的书หนังสือของฉันตามด้วยสถานที่ใจหนาอยู่ที่ไหนอ่าเป็นแบบนี้เนาะอ่ะอย่างอีกอันนึงเขาว่าเนื้อเขาว่าอะไรเอ่ยคะอ่ะเอถามว่า这是谁的书这是谁的书นี่คือหนังนี่คือกระเป๋าของใครอ่า这是谁的书อ่ะ这是คือนี่คือนี่คืออ่ะ谁ก็คือใครใช่ไหมคะ的书ก็คือ ของอ่าตามด้วยกระเป๋าใช่ไหมเปาเปาไว้ไว้กระเป๋าเนาะมันจะแปลข้างหลังว่านี่คือนี่คือข้างหน้าก่อนกระเป๋าของใครอ่ะข้อ B ตอบว่าอะไร 我的我的คือของฉันเองของฉันข้อ A ก็ตอบว่า那个呢那个呢อ่า那个呢อันนั้นล่ะอันนั้นล่ะเอออันนั้นล่ะคืออะไรอ่ะอ่ะประมาณนี้นะคะอ่ะถ้าเป็นประโยคคำถามคือยังไงคะเออจะมีท้ายคำว่าเนต่อท้ายที่มันมีความอ่าน้ำเสียงที่มีประโยคที่มันนุ่มนวลขึ้นใช่ไหมคะอย่างเช่น你呢你呢แล้วเธอล่ะอ่า你呢อ่า你叫什么名字我叫อ่าชื่ออะไรคะหวังหยุนชื่ออ่ะ你呢แล้วเธอล่ะชื่ออะไรคะอย่างนี้อ่าจะดูซอฟต์ๆน้ำเสียงให้มันนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นนะคะอ่า อ่ะดูต่อไปนะคะ อ่ะดูแบบทดสอบหลังเรียนอ่ะดูแบบทดสอบหลังเรียนกัน อ่ะมี choice A B C ให้นะคะอ่ะดูนะคะ เขาข้อ A เขาถามว่า คุณชื่ออะไร ข้อ B ก็ตอบว่า我叫เหล่าซือเฟินใช่ไหมอ่ะแต่เหล่าซือเฟินอยากจะให้ ดูซิว่าคำข้อ A เนี่ยคุณชื่ออะไรภาษาจีนคืออะไรใน A B C D A A B C อ่ะลองดูสิคะอย่าง A พูดคำว่า我叫玛丽ใช่หรือเปล่า เพราะ B มันตอบว่า我叫เหล่าซือเฟินแล้วใช่ไหมอ่าดูนะข้อ B คือ我叫什么名字ใช่หรอก็ B ตอบ我叫จะตอบว่าฉันอีกไหมอ่ะจะถามว่าฉันอีกไหมก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะอย่างข้อข้อ C อย่างเงี้ยอ่าข้อ C ถูกหรือเปล่าข้อ C ก็คืออะไรคะ你叫什么名字นี่คือถามคุณละคุณชื่ออะไร你你ก็คือคุณใช่ไหมคะเจียวเจียวคืออะไรคะเรียกชื่อใช่ไหมอ่ะเฉินเมอคืออะไรเฉินเมออ่ะหมิงจือคืออะไรคะชื่อใช่ไหมอ่ะต้องตอบข้อ C อ่าข้อ C นะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้องใช่ไหมคะ你叫什么名字 B ก็ตอบว่า我叫เหล่าซือเฟินอ่า ต่อไปอันนี้คือ อ่าอันนี้จบมาเนาะโอเคค่ะอันนี้เรียนรู้เพิ่มเติมเนาะอ่าเรียนรู้เพิ่มเติมเราซื้อเอาแผนที่ประเทศจีนเนาะมาให้ด้วยนะคะอ่าคลิกเข้าไปได้นะคะว่า ในหนังสือก็จะมีบอกเนาะว่าแผนที่ประเทศจีนนั้นมีอะไรบ้างอ่ามีอยู่ที่ไหนอยู่ตรงไหนนะ แต่แผนที่ประเทศจีนเนี่ยเขาจะเหมือนกาไก่เนาะเออเขาจะทำเป็นเหมือนเป็นรูปไก่เขาจะเปรียบเหมือนเอ่อเป็นเหมือนกับ เป็นแผนที่เหมือนประเทศไทยบ้านเราใช่ไหมคะจะเป็นแผนที่ประเทศไทยบ้านเราอันนี้ของเขาก็จะเป็นลักษณะเหมือนไก่เนาะประเทศจีนนะลักษณะเหมือนไก่เนาะเป่ยจิงก็อยู่ตรงนี้เนาะอ่าเป่ยจิงถ้าใครอยากศึกษาเพิ่มเติมก็ดูได้หนังสือที่เราซื้อแจกให้หรือว่าในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะอ่า แล้วก็มีเกี่ยวกับ แอปพลิเคชันเนาะแอปพลิเคชันก็คือพวกแปลภาษาจีนเนาะเออฟานอี้อะไรเงี้ยพวก Translate อะไรเงี้ยแต่ว่าเราซื้อจะมีโปรแกรมเนาะอย่างเช่น Pico อ่าไปไปตู่เนาะ Translate อย่างเงี้ย Google Translate ก็คือ Google ที่เราใช้เนาะเออแล้วก็มี ต้าเซี่ยงต้าเซี่ยงดิก็คือแปลอ่าเป็นภาษาไทยเนาะเออจากจีนเป็นไทย แล้วก็บางคนที่เพิ่มเรื่องเรียนเกี่ยวกับภาษาจีนฟังพูดอ่านเขียนก็จะมีแอปอะไรคะ Elephant Chinese อ่า Super Chinese Chinese Skill Hello Chinese อ่าได้หมดเลยนะคะอันนี้คือฝึกได้หมดอย่างคนจีนมาอย่างเงี้ยเราทักทายได้แล้วอ่ะ อ่ะ你好你好อ่ะ你叫什么名字อ่ะ很好นะคะได้หมดเลย我叫王允是你呢ล่ะอ่ะแล้วเธอล่ะเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับซอฟเสียงให้กับให้มันน่าฟังยิ่งขึ้นแล้วเราก็เป็นมารยาทที่ดีของเออเออเราเป็นคนจีนนะอะไรอย่างนี้อ่า อ่าลองฝึกกันนะคะแล้วก็มีโปรแกรมเกี่ยวกับฝึกเขียนท่องศัพท์จีนเตรียมสอบวัดระดับ เอช เค ด้วยนะคะอย่างคนที่สอบ เอช เค ระดับหนึ่งถึงห้าถึงหกอย่างเงี้ยค่ะก็ใช้สามารถใช้ได้เนาะ เอช เค ออนไลน์ก็มีเรียนจีนเรียนจีนจากสื่อใช่ไหมอย่างเช่นเราอยาก ดูซีรีส์จีนสักเรื่องหนึ่งอย่างเงี้ยเข้าไปที่ วี ที วี ตรงนี้ก็ได้เนาะอ่าหรือว่าจะเป็นคลังเพลงแบบเป็นเพลงเพลง คิว คิว Music ก็ได้เนาะเป็นแอปหมดเลยเนาะพวกฝึกทักษะภาษาจีนเนาะเราซื้อก็ มี อ่าโอเคค่ะเราซื้อก็มี อ่าแนะนำบทแรกเพียงเท่านี้ก่อนเนาะลองฝึกฝึกกันดูนะคะ เ谢谢。